สวัสดีครับ หนุ่มครับ
สวัสดีครับผมเหมียวครับผม
วันนี้เราจะมา cover กันนะฮะในเพลง ฝากใจใส่กระทงนะครับ เพราะว่าเรารู้จักกันเพลงเดียวตั้งแต่ประกวดร้องเพลงมานะครับ
ครับ ครับ
เป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้เยอะแยะมากมาย
เยอะจังเลยครับ
เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ
ใหม่จริงครับเพราะเพิ่งเปิดเจอกันเมื่อตะกี้นี่เองครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดู
ฝากใจใส่กระทง
ลูกชายครับลูกชาย มาฟังป้าร้องเพลงครับ ใครดูหน้านะ
ตอนนี้ขอแบบกำลัง ทำลายคู่ต่อสู้ก่อนนะฮะข้าง
อ่ะ มองกล้องลูก
ๆนี่คง เป็นพระโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ โถคนดี ดูสิเจ้าไม่น่าทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจพี่แหลกเป็นผง
ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็น กับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
พระแม่คงคา ช่วยพากระทงลูกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพญา
พี่เอาหัวใจ ลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที
ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกมีแต่ความผิดหวัง นิ่งนิ่ง เต้น แย่ เจ็ด แปดหนึ่งสอง สี่
หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่ของข้าอีกทีรู้สึกกันซีนมากเลยนะ
ลูกขอ แม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง
รู้สึกว่าลูกชายแกจะกันซีนผมมาก
เอาเลยลูกเก่งมากลูก
ไม่ถูกกันนะครับปกติไม่ถูกกันเลย
ดีมากครับ
ครับ
จบไปแล้วนะกับเพลงฝากใจใส่ลอยกระทงนะฮะ
ไปใจกระทง
อ๋อฝากใจใส่กระทงนะฮะ
ของพี่สันติดวงสว่างนะครับ
เป็นพี่คุณเหรอครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะ
นับถือเขานับถือเขา
อ๋ออันอันนี้เหมียวนะครับมาจาก
ครับ
การออดิชั่น เอ เอฟ เลยนะฮะ
ก็
ร้องเพลงแรกปุ๊บ
เป็นไงครับพี่
ทุกคนจะต้องคุ้นเคยคำนี้
ใช่เลยครับผมต้องผ่านรอบแรกแหม
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ เจอคำนี้นะครับ ใครที่ออดิชั่น เอ เอฟ จะเจอคำนี้เหมียวก็เจอเช่นกันขอบคุณค่ะเชิญค่ะ เหมียวก็ต้องเดินลงไปนะฮะเดินบันไดไปนะฮะ
ลูกแกก็ไม่ออกจากตัวใช่ไหม
งั้นวันนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ